สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า วิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตรให้ทรงคุณค่านานเท่านาน วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตร ที่จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บได้ยาวนาน เก็บแบงค์ให้คงอยู่ได้ถึงชั่วลูกชั่วหลานนั่นเอง เพราะว่าถ้าหากว่าเราเก็บไม่ถูกวิธีหรือเก็บไม่ดีแล้ว มันก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมาเรียนรู้ว่าการที่เราจะเก็บรักษาเหรียญและธนบัตร เราจะเก็บด้วยวิธีการใดบ้าง เพื่อให้อยู่คงทนได้เป็นเวลานานๆ หลายๆคนก็คงจะชอบแลกธนบัตรหรือเหรียญรุ่นสำคัญต่างๆ ในวาระโอกาสที่สำคัญจากสถาบันการเงิน แล้วก็นำมาเก็บเอาไว้ แต่บางคนก็ไม่มีการเก็บที่เป็นระบบระเบียบ ถ้าหากเราเก็บไม่เป็นระบบระเบียบ ก็อาจจะทำให้เหรียญหรือแบงก์เกิดการชำรุดเสียหายได้ เพราะฉะนั้นวิธีการอะไรล่ะที่จะสามารถคงสภาพของเหรียญและธนบัตรให้คงอยู่กับเรายาวนานไปชั่วลูกชั่วหลาน เพราะเชื่อว่าบางคนเนี่ยเหรียญหรือธนบัตร ถ้าเกิดเก็บนานไปหลายชั่วคน มันก็จะเพิ่มมูลค่ามากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นเราไปเรียนรู้กันดีกว่าครับว่า วิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตรให้ทรงคุณค่าตราบนานเท่านานต้องทำยังไงกันบ้าง ข้อแรกต้องรักษาความสะอาด ก่อนอื่นเลยต้องรักษาความสะอาดด้วยการล้างมือและทำความสะอาดบริเวณที่เก็บธนบัตรให้เรียบร้อย เพราะไม่ว่าสิ่งสกปรกจะเป็นจำพวกฝุ่น ควัน คราบไคล เชื้อแบคทีเรีย หรือจะเป็นพวกแมลงต่างๆ ก็คือตัวการที่สำคัญที่อาจทำให้ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรหรือจะเป็นเหรียญชำรุดเสียหายได้ เพราะฉะนั้นความสะอาดจึงมีความสำคัญทีเดียว เวลาเราจะไปจับเหรียญเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่เก็บให้เป็นอย่างดีด้วย สอง เก็บแยกทีละเหรียญทีละใบ แม้จะสะสมธนบัตรไว้มากมาย หรือเหรียญไว้มากมายก็ตาม แต่ก็ไม่ควรเก็บรักษาธนบัตรหลายใบไว้ในซองเดียวกัน ก็แนะนำให้เก็บแยกทีละใบด้วยการใส่ซองเก็บธนบัตร ก่อนนำไปเก็บรวมอีกทีหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ธนบัตรแต่ละใบสัมผัสกัน หรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจัดระเบียบการจัดเก็บ แยกประเภทของธนบัตรตามรุ่น ชนิด เบอร์ หรือความพิเศษเฉพาะ เพราะอาจจะช่วยให้เราสามารถที่จะค้นหาได้ง่าย ไม่ต้องรื้อค้นจนทำให้เกิดความเสียหายได้ในภายหลัง สาม ซีลด้วยเครื่องสุญญากาศ สำหรับคนที่ต้องการเก็บรักษาธนบัตรให้อยู่ในสภาพที่ดี ก็แนะนำให้หาซองพลาสติกแบบไร้ พี วี ซี หรือซองพลาสติกแบบ เอ็ม วาย แอล เอ อาร์ ใส่ธนบัตร แล้วนำไปเข้าเครื่องซีลเพื่อดูดอากาศออก เพื่อป้องกันไม่ให้ธนบัตรเปลี่ยนสภาพ แล้วทำการปิดปากพลาสติกด้วยความร้อน เพียงเท่านี้ธนบัตรก็จะคงอยู่ในสภาพเดิมไปได้อีกนานเลยทีเดียว สี่ ควบคุมอุณหภูมิ นอกจากจะต้องรักษาความสะอาดบริเวณที่เก็บธนบัตรหรือเหรียญให้ดีแล้ว อุณหภูมิก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญที่มีผลโดยตรงต่อธนบัตร ดังนั้นจึงควรเลือกสถานที่เก็บที่มีอุณหภูมิต่ำ ไม่ร้อน ไม่อับชื้น ไม่โดนแดด อากาศแห้ง ไร้รังสี ยู วี จากแสงแดดหรือหลอดไฟ อีกทั้งอากาศบริเวณนั้นต้องไม่มีสารเคมีปนเปื้อนด้วย พูดง่ายๆ ไม่ว่าจะความสะอาด การใส่แยกทีละใบ หรือการควบคุมอากาศก็มีความสำคัญยิ่ง เช่นบางคนไปเก็บไว้ในที่ร้อน ที่แดดส่อง อะไรแบบนี้ครับ หรือในที่ที่อับชื้น มันก็อาจจะทำให้ธนบัตรหรือเหรียญเนี่ยเกิดความชำรุดได้นั่นเอง ห้า ใส่บรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสม หากใครที่ต้องการเก็บธนบัตรให้สามารถหยิบออกมาดูได้โดยสะดวก ก็ควรจะหาซองประเภท เอ็ม วาย แอล เอ อาร์ มาใส่ธนบัตรซองละหนึ่งใบเอาไว้ จากนั้นค่อยเก็บรวบรวมไว้ในอัลบั้มธนบัตรหรือกล่องทึบแสงอีกที ไม่ควรใช้ซองพลาสติกทั่วไปมาเก็บ เพราะอาจจะมีสาร พี วี ซี ที่เป็นอันตรายต่อธนบัตรปะปนอยู่ด้วย และมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาจนทำให้ธนบัตรมีกลิ่นและชำรุดได้นั่นเอง พูดง่ายๆว่าหากจะต้องการเก็บธนบัตรก็ควรจะหาซองพลาสติกแบบ เอ็ม วาย แอล เอ อาร์ มาเก็บ ไม่ควรใช้ซองพลาสติกทั่วไป เพราะซองพลาสติกทั่วไปเนี่ยก็จะมีสาร พี วี ซี ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อธนบัตรปะปนอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการชำรุดได้ในระยะเวลานานๆนั่นเอง หก ต้องรักษาสภาพให้เหมือนเดิม เมื่อได้ธนบัตรที่ต้องการเก็บสะสมมาอยู่ในมือแล้ว ก็ควรจะรักษาให้ธนบัตรอยู่ในรูปทรงเดิม ในลักษณะเหยียดตรง ไม่ควรพับ ม้วน ขยำ ประทับตา เย็บลวด ขีดเขียนให้เกิดรอย หรือนำไปประดิษฐ์เป็นรูปทรงต่างๆ พูดง่ายๆว่าได้มาแบบไหนก็ต้องเก็บหรือคงสภาพแบบเดิมให้เนียบกิ๊กเหมือนเดิม ผ่านไปอีกสิบปีร้อยปีเปิดมายังเหมือนเดิมแบบนี้ครับ ก็เป็นวิธีการเก็บที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตร พูดง่ายๆถ้าเป็นธนบัตรก็ไม่ควรจะเอาไปม้วนพับขยำประทับตาเย็บลวดขีดเขียนต่างๆ เหรียญก็เหมือนกันนะครับ เจ็ด ทำความสะอาดด้วยน้ำยาเฉพาะ หากธนบัตรที่เก็บสะสมเกิดเสื่อมสภาพไป ดูเก่า และมีคราบเหลืองๆปรากฏขึ้น ก็แนะนำให้หาน้ำยาล้างธนบัตรที่มีสาร supercritical carbon dioxide เพราะไม่มีสารทำลายสีหมึกและพรายน้ำ นอกจากนี้ยังช่วยกำจัดไขมัน สิ่งสกปรกและแบคทีเรียออกไปด้วย ทำให้ธนบัตรเนี่ยกลับมาดูใหม่อีกครั้ง แต่ก็แนะนำให้ทดลองใช้กับธนบัตรทั่วๆไปก่อน ที่จะนำมาเช็ดกับธนบัตรที่เราเก็บสะสมไว้ แปด ห้ามวางใกล้ของมีคม อย่ามองข้ามอุปกรณ์เครื่องเขียนและสิ่งของมีคมโดยเด็ดขาด เพราะเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้ธนบัตรชำรุดเสียหายได้ หากเกิดการฉีกขาดขึ้นมาจะไม่สามารถกลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้อีก ดังนั้นบริเวณที่เก็บธนบัตรก็ควรปลอดสิ่งของมีคมทุกชนิด เผื่อพลาดท่าทำหล่นไปโดน หรือเกิดอุบัติเหตุไม่ตั้งใจไปโดนของมีคมต่างๆ ก็อาจจะทำให้ธนบัตรชุดธนบัตรนั้นเกิดการฉีกขาดได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือหรือควรห่างไกลจากพื้นที่ที่มีของมีคมนั่นเอง เก้า ทำความสะอาดเหรียญ ท่านี้จะพูดถึงเหรียญ เหรียญที่เก็บไว้นานๆ และเก็บอย่างไม่ถูกวิธี ก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนสีหรือมีคราบสกปรกเกาะติด เพราะฉะนั้นให้ทำความสะอาดโดยการนำไปล้างในน้ำผสมสบู่อย่างระมัดระวัง หรือถ้าเจอคราบหนักก็ให้นำเหรียญไปล้างน้ำเปล่า แล้วป้ายยาสีฟันลงไป ใช้นิ้วถูเบาๆ คราบก็จะหลุดออก ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วนำผ้าขนหนูมาซับให้แห้ง ห้ามใช้สิ่งของที่เป็นกรดล้างโดยเด็ดขาด และถ้าใครจะล้างเหรียญด้วยน้ำยาล้างเหรียญก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีๆ เพราะน้ำยานี้ก็มีส่วนผสมของสารไซยาไนด์ที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ แล้วอาจกัดกร่อนพื้นผิวเหรียญได้ด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อน้ำยามาทำความสะอาดอะไรก็ต้องอ่านให้ละเอียด ไม่งั้นก็ใช้แค่สบู่หรือยาสีฟันแบบง่ายๆในการทำความสะอาด เพราะหากจะซื้อน้ำยาที่ทำความสะอาดเฉพาะ ถ้ามีความรู้ไม่ดีมันอาจจะทำให้ไปกัดกร่อนพื้นผิว ทำให้เสียราคาก็เป็นไปได้ สิบ เก็บเหรียญให้ปลอดภัย ส่วนการเก็บรักษาเหรียญนั้นมีวิธีการคล้ายกับการเก็บธนบัตร ก็คือให้เก็บไว้ในที่สะอาด อากาศแห้ง ไม่อับชื้น ไม่มีสารพิษปะปนในอากาศ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือบริเวณที่เก็บเหรียญจะต้องมีการควบคุมความชื้นให้เหมาะสม อาจจะใช้ซิลิก้าเจล สารดูดซับความชื้นที่ช่วยควบคุมความชื้นสัมผัส บริเวณที่เก็บเหรียญให้ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นสารที่ไม่มีไอพิษปะปนมากับอากาศอีกด้วยนั่นเอง พูดง่ายๆว่าการเก็บรักษาเหรียญก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการเก็บธนบัตร แต่ถ้าให้ดีก็ควรจะควบคุมความชื้นสัมผัส อาจจะใช้ซิลิก้าเจล หลายคนก็คงไม่รู้ครับว่าซิลิก้าเจลมันคืออะไร เคยซื้ออาหารแล้วมันมีซองเล็กๆที่เป็นเม็ดกลมๆ พวกสารพวกนั้นจะดูดความชื้นนั่นเอง ก็อาจจะใช้พวกซิลิก้าเจลพวกเนี้ยมาเก็บไว้ด้วย เพื่อจะได้ดูดความชื้นต่างๆที่เข้ามา การเก็บรักษาเหรียญที่ดีก็ต้องไม่ให้มีความชื้นด้วยเหมือนกัน หรือให้มีความชื้นหรือความชื้นสัมผัสเนี่ยต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ วิธีการรักษาเหรียญและธนบัตรให้ทรงคุณค่าตราบนานเท่านาน เอาเป็นว่าใครที่กำลังออกตามหาธนบัตรและเหรียญอันทรงคุณค่า มาเก็บรักษาหรือมีของเก่าสะสมไว้อยู่แล้ว ก็ควรจะนำวิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตรเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับแต่ละคนนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราเสนอวิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตรให้สามารถเก็บได้นานๆ แต่ยังไงก็ตามก็ลองไปปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ในการจัดเก็บและรักษาดู เพื่อให้ธนบัตรและเหรียญที่คุณอยากจะเก็บสะสมให้เป็นเวลานานๆ สืบทอดส่งต่อลูกหลานบอกเล่าเรื่องราวดีๆ ในอนาคตข้างหน้า ลูกหลานของคุณจะได้นำเหรียญหรือธนบัตรออกมาดู แล้วเหรียญหรือธนบัตรเหล่านี้ก็จะทรงคุณค่ามากๆเมื่อเวลามันผ่านไปยาวนานนั่นเอง แต่การที่มันจะยังทรงคุณค่าอยู่ ยังเรียบ ยังดีอยู่ในสภาพที่ดี ก็ต้องมาจากเรานี่เอง ที่จะต้องเก็บรักษาดูแลด้วยวิธีการที่ดีที่สุด เพื่อให้คงอยู่ได้นานที่สุดตราบนานเท่านานเลยทีเดียวนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะได้เหรียญหรือธนบัตรเก่าๆ สมัยคุณปู่คุณทวดมา ซึ่งมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากมาย แต่บางชิ้นบางอันก็มีความชำรุดเสียหาย เพราะไม่ได้รู้วิธีการจัดเก็บเป็นอย่างดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้แล้วถ้าเราเจอเหรียญธนบัตรเก่าก็ต้องประยุกต์ใช้วิธีการดูแลและรักษาเหรียญให้ครบในหลายๆขั้นตอน จะได้ส่งต่อให้ลูกหลานไปได้อีกยาวนานแสนนานเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการเก็บรักษาเหรียญและธนบัตรให้ทรงคุณค่าตราบนานเท่านาน ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ